ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
เรียนท่านผู้อำนวยการ ภราดาดรเสกสรร สกลทวัฒน์ คณะภราดา คณะกรรมการที่ปรึกษาท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนที่รักทุกคน มาสเตอร์รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส ได้มาพูดคุยกับนักเรียนในวันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ และความอบอุ่น พิธีไหว้ครูเป็นกิจกรรมตามประเพณีไทย ที่ปฏิบัติมาแต่โบราณ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพของบุคคลที่เป็นศิษย์ ที่มีต่อบุคคลที่เป็นครูอาจารย์ของตนเอง ย้ำเตือนให้ระลึกถึงบทบาทของนักเรียนของคุณครู ที่มีหน้าที่สอนลูกศิษย์ให้มีความรู้ มีทักษะชีวิต อบรม หล่อหลอมให้ลูกศิษย์เป็นคนดี มีคุณภาพของสังคม เมื่อเราหวนระลึกถึง พระคุณของคุณครู จึงไม่ได้มีความหมายว่าเฉพาะคุณครูในโรงเรียนเท่านั้น แต่รวมหมายถึงคุณครูคนแรกของเรา ก็คือคุณพ่อคุณแม่ และผู้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ทั้งเพื่อน ตลอดจนมวลประสบการณ์ที่เขามีให้กับเรา สมัยก่อน การที่จะเข้าถึงความรู้ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ จะมีเฉพาะอยู่ในสถาบัน ในโรงเรียน ในรั้ววิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ปัจจุบัน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี การเข้าถึงซึ่งสื่อต่างๆข้อมูลข่าวสาร ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ นักเรียน